ยกที่สองครับ
โอ้ฝีมือฝีมือ โอ้โห
<coughs> ฝีมือ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย low kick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 
<laughs>
โอ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโล โล โลโลเฮ้ย เฮ้ย
ร่างกาย
หืม
ร่างกายเหมือนปกนะ
ดีนะ
เนาะมันก็แบบนักมวยอาชีพอะ
เฮ้ย
ตีไม่รถเด่นรถกินเว่อยู่นั่นครับ
กินแน่ถ้าบอกพี่
รถกิน
โอ้
รถกิน
ย
ตะกี้เขาบ่ฮู้เขาก็ ทำแค่ว่าถ้าว่าใครเงี้ยเขากินนะครับ
โอ้ยโอ้
คนที่ค่าตัว ให้เปรียบเลย แต่มันคนยอมครับ
สองพันสองพัน
บอดี้ บอดี้ บอดี้
สนาม
แค่จากที่อยู่แถวอะไรก็พี่เล็ก
โอ้ย เอ้
นะครับ
ย
อ่าเวทีตั้งอยู่แถวไหนก็
โอ้ย
อยู่วัดวัดวัดหนองกุงนะครับทั้งเขา
โอ้ย
เมื่อกี้เขาหนองกุงเลยมันอยู่ขวามือใกล้ๆริมทางนี่แหละบ่ไกล
เฮ้ย โอ้ ย เอ้ย โอ้ย
วัดหนองสูงอยู่แถวนี้
โอ้
เนี่ยครับหน้าหน้าตรงข้ามก็มันหนองปูนนี่อย่างนี้นะครับแถวๆนี้นะ
ย โอ้ย
เมื่อกี้มิตรภาพไปเพราะว่าออกไปนี่ วนวนกลับรถมา
อืม
คือซ้ายมือจะออกบ้านหนองกุงซ้ายมือจิ้มไปเลยก็เลยครับ
อ๋อ อืมอืม
บ่ไกลหรอกครับเลยรถตัดไปหน่อยหนึงครับ
อืมอืมอ๋อ
เลยรถตัดไปหน่อยหนึงเบี่ยงรถตัดไปนี่แหละแถวๆนั้น รถตัดใหญ่เท่านี้ จิ้มมีกัดกันก็เห็น
โอ้ย
วัดบ้านบ้านหนองกุง
พวกมึงทำอะไรสิแก้กับไงบ่ได้
โอ้มาถึงมามาชงมวยเลยล่ะ
หมูดิโอ้ย
เราได้จอง
เราอยู่นี่
เอ้ย
เราได้จองตัวมาเราก็เลยมา
เอ้ ย โอ้
เราเสียมันเหรียญเนี่ย
ว่าถ้าว่าเราไม่ชกเราได้กลับบ่นั่นน่ะ
กันนะบ่รู้กันขึ้นอยู่ว่าเราสิมักบ่นะ
อืม
มักก็สิซ้อมต่อ ขึ้นอยู่กับบอกกับไปกู
อืม เรามาจากไหนคือมาจากพี่เล็ก
ไอ้ ยู เอฟ เอ กรุ๊ปครับเราซ้อม ยู เอฟ เอ กรุ๊ป
อืม
เราอยู่มันตีมวยนี่แหละหาครูบ่ได้
เออ
เลยได้จองตัวเราก็เลยมา
อืมอืม
ก็เลยยาวเลย ก็เลยว่าจะมาเบิ่งมวยนำพอดี
อืมอืม
ซ้อมอยู่แล้วยูเอ็นเด็กคุก
อืม
กับพี่บวน
เนี่ยคือ
เกิงเนาะ
โอ้คนนี้
เกิงเกิงพอดีพอดี เออ
โอ้
แจ๋ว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  เมื่อได้ว่าแสดงอาการ
ไปไป ดีมาก กินได้ไหม
มือขึ้นกินน้ำฮอตทำ